เออ
ไป
เอ้ย ตาย
ทำไมมันไม่เอา carry หรือเราแค่มาเข้ามาบังคุณรอไอ้นั่นแหละพี่ฝนแพนด้า
อ๋อ
แพนด้าโคตรผิวเลย เป็น carry ด้วยแล้วก็ผิวด้วยก็ดี จะได้ไม่ต้องโดนไล่ฆ่าบ่อยนัก ไม่กดอ่ะ หยอก
อย่าให้รู้นะว่าใคร
แต่ตลกอีไวโอเลตตาเมื่อกี้
<laughs>
เอฟต้อง carry ใช่ไหม ฮะ
เออ
ตบอีดอก
carry บ้านมึงไอ้เย็บ คือแบบตลกพี่แกมีการไปพิมพ์แซวอีก บัฟฟ้าตีแรงมาก
พี่เคนน่ะไปหาตีนใส่เขาได้ไหมวะ
พี่แม็ก ออกเหมือนของเมาทอสได้ไหม
ไปหาตีน เดี๋ยวก็โดนลงเพลหรอก
ไม่ไม่
ไม่เหรองั้นยังก่อนยังไม่ได้จัดเลย
เออผู้อยากได้ตัวนั้นอ่ะ มาเมโร ไปหมุนบ้างดีกว่า เผื่อได้
ผลซื้อมาซื้อลูกแก้ว2ลูก หมุนรอบแรกได้เพชรรอบ2ได้มาลอส
จอกช้างอีกแล้วรำคาญ carry หนึ่งเวทหนึ่งแท้งหนึ่ง แอดหนึ่ง fighter หนึ่ง ก๊อปปี้ฝั่งกูไปเลย
เมื่อกี้กูแพ้ก็เพราะช้างเนี่ย
ไม่แต่มันไม่มีทาร่ารอบก่อนมีทาร่าด้วยที่มันดูน่ารำคาญอ่ะ
อะไรกล้าโดดเข้ามาเนี่ย แล้วแม่งเล่นคู่กันอ่ะ
ใช่ไงมึงก็ดูดิมันไม่แยกกันเลย
เออ ผัวเมียกันเปล่าวะ
ผัวของพาเมียมาเล่น
อาจจะแอบชอบกันก็ได้ แบบเราจะปกป้องเธอเอง
ตานั้นกลัวก็ตายมานะมึงตายทั้งผัวทั้งเมีย คอยตากลัวเอามานะไม่เคยเจอเลย
เขาอาจจะ เป็นชู้กันก็ได้รู้ได้ไงเป็นผัวเมียกัน
ฮะ อะไรนะ
เขาอาจจะเป็นชู้กันก็ได้
ที่ตากลัวก็ตายมากูไม่เคยเจอทาร่าตา อันนี้ไงมังกรอยู่บนชอบ
เอากูต้องไปเล่นบอลเหรอ
ต้องไปเล่นล่างล่างล่าง
จะกูเล่นล่างใช่ไหม
เออ น่ะพี่แม็กโดนแล้วน่ะ
They cannot escape.
ไล่มันไปเย็บมึงไล่มันไป
I sentence you to death. They will be
โอ้ยโดนทั้งตัวไกล
dead.
เอฟมาอยู่กับพี่เคนไหม
เออให้มอทอสเข้าไปเจอกับมอทอสก็ได้ปะ
เอคีฟแล้วขึ้นมาเลย
More souls for the harvest.
เคนหลังป้อมมะ
โอ้ตาย
They cannot.
เย็บ
แทกข้างบน ร่วงหลังร่วงหลัง
เคนตาย
ก่อนเกิดละ แม็กไฟ
เย็บเย็บเย็บ
โอ้ย ปุกสู้สู้ปุกสู้สู้เออ
Their souls shall be judged.
พอทอนหาย ไอ้เหี้ยอยู่นี่ไงอี ก่อนนี้ก่อนนี้ก่อนนี้ก่อน
I sentence you to death.
แอบมีสับหัวอีก
เย็บเย็บตายเย็บตาย
More souls for the harvest.
เอฟปั๊มเลือด
วายไปตีขี้ไปตีขี้ไป มาทอดมาทอดมานี่เข้ามา
Their souls shall be judged.
ไอ้ดอกตีตอนไหนวะเนี่ยโอ้
Oh my god
แล้วไวตีด้วย ตอนเล็กก็เอาไปแล้วด้วย
I sentence you death.
ตอนเล็กพี่แม็กได้
แม็กระวัง
เอามาสิฉันเวล4แต่ฉันเปล่านะ
เดี๋ยวหายไปไหนไม่รู้เดี๋ยวแป๊บนึงนะดูให้อยู่ ยังไงมันขึ้นไปจริงด้วยระวัง
They will be condemned.
โอเคคีบอีกทีหนึ่งแป๊บนึง
นี่แน่ อ่ะต่างคนต่างรถเกาะมา นี่แน่ ข้างล่างสนุกมากเลย ข้างล่างสนุกมากเลย
More souls for the harvest.
ข้างบนเตียง
Attack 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 ทันไหมนะนี่แน่
Cannot escape.
นี่แน่นี่แน่ฮิวด้วยนี่แน่นี่แน่ไป อยาก จับก่อนเด้อค่ะเด้อ
เอาเย็บอีดอกไปไม่บอกเพื่อนเลย
ไม่คิดว่ามันจะวิ่งมา
หายแล้ว พี่เกณฑ์ออกมา
ไหวไหมไหวไหมไม่เจอช้างด้วย
Their souls shall be judged.
แล้วกูเนี่ย
จุดจุดจุดจุง จุง
อีดอกกดฮิวเป็นสตริง
ก่อนมาแล้วก่อนมาแล้วมาแล้วเร็วมาแล้วเร็ว
เฮ้ยดอกไม่ได้กูโอ้โหอุตส่าห์ตีไปเมื่อกี้แม่ง เวทยังไงไม่พอ
They will be condemned.
อย่า slow down
They cannot escape.
ไปเอื้อตาย แม็กโดนหลังอยู่ โอ้ ถอยลงถอยลง จุดจุดจุด โอ้
กูว่ากูนี่แหละ
ว้าว
Their souls shall be judged.
ตีแก๊งบนนักป้อมมันก็จะหาย แต่ตอนนี้มันหายไปแล้ว เอ้า ซื้ออะไรวะ นี่แน่
More souls for the harvest.
เขียวมาเขียว มา มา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 ปุ้งนี่ แน่เป็นไง
ถอยหลังมา
เป็นไงมาเด
อ๋อพี่แม็ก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 อีกนิดเดียวก็ถึงบ้านแล้วพี่แม็กพี่แม็ก
มาเด มาเด
อีกนิดเดียวถึงบ้านแล้วพี่แม็กตรงยาวเลยพี่แม็กตรงยาว
สู้สู้ ปูปู
หายละอ่ะ
มาดิมาดิ
มึงต้องตายนี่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 
มึงต้องตายอีดวงมึงต้องตายไม่อย่าดีกูยัง
นี่ฝนมอทอสอยู่นี่ ฝนโดน
อีเขียว
I sentence
โอ้โอ้ถอยถอยถอยเลยถอยเลย
ฝนมา เออ โอ้ยข้อความเข้าอีชิบหาย พี่ฝนตีมัน
ทุบหัวให้ไป
โง่นะ
อีดอกมามา อันตีกูมากูไปช่วยแม็กได้ไหม
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
เอาลืมซื้อของเลยแป๊บนึงอ๋อนี่ไงไม่ตัง
ระวังด้วงขึ้นไปแล้วด้วงขึ้นไปแล้ว
ไม่มีตัง ไม่มีตัง กำลังขึ้นไปเด้อค่ะเด้อ
They cannot
ผีเสื้อมาแล้ว
skill ผิดเลยกู ระวัง
นี่แน่ เอา วายอีโง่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 
ตีไปตีไปพวกไล่เอง โง่นักอีดอกโง่นัก แกหยอกตอนแรกห้าวนักพี่แม็กพี่แม็ก
แอะ แอะดอก ป้อมนี้ต้องได้ป้อมนี้ต้องโดน ชิวๆค่ะ
แม็กวิ่งมาทางนี้แล้วมันจะพบจุดจบ
Come on come on baby come on
นี่ครับผม
มากับพี่
ที่ที่ไหนเอ่ยที่ที่ที่ไหน
นี่ร้านอย่างสมใจนึก
มอทอสอยากโดนเหรอมอทอสอยากเหรอ
มาอยากโดนอีกตัวอยากโดนอีกตัว
ฮะ มอทอสอยากเหรอ
ทุบปู
ที่นี่ที่ไหนที่นี่ปืนใหญ่น่าจะบอกให้อีเขียว
ทุบไปทุบไป โดนอะไรวะ
ฮะอีเขียวไง กลับมาเขียวกลับมา
ร้าน คือร้านอะไรวะ
เขียวกลับมาเขียวกลับมาเขียวทำลายโลก นี่หนูรู้ไหมที่นี่ที่ไหน
ปุ๊บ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  come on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 
ฮะ ตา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 
เปล่ามาเปล่ามา
ป้อมกลางเย็บเคลียร์ป้อมกลางทีนึงด้วยเด้อฮะ
เอา พี่
อ๋อ ได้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  พี่เคนวิ่งมาเดี๋ยวพวกปล่อยคลื่นมามึงวิ่งมามึงตายแน่
พี่แม็กโดนป้อมยิงตาย
เอาใช่เหรอ
เออ
เออ
ระวังเด้อ
พุ่มก่อนพุ่มก่อนเซรั่ม
ระวังเด้อ ใครเลือดน้อยๆมั้งเนี่ย
เนี่ยผู้มีฮิวให้
Their souls shall be judged.
บวกกันยัง ตอนนี้อยู่ในพุ่มอยากพุ่มหลัง ไป ปุ๊บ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 อ้าวกูหิวด้วยตัวเอง ไม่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  อีมา ทีเดียวเลยเนี่ย
I sentence you to death.
ปุ๊บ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 ใครอยู่วะ ช่วงเหรอ
อีฝนยังคง
<laughs>
โอ้ยโมจะลงข้างล่างโมจะลงข้างล่างกู รีบจบเกมเร็วรีบจบเกมเร็ว
They will be condemned.
กลับค่ะกลับค่ะ
More souls for the harvest.
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  ตายวะพี่เคนตาย
โซได้สละชีพตัวเองตายแล้วตายแล้วไปเลย
ถอยไป เดี๋ยวไปเคลียร์ อยู่กลางก็ได้
เร็วรีบจบเกมผู้ชายวิ่งไปลงข้างล่าง
ว้าว
ความฟาดอีดู
<laughs>
<laughs> เอาดาบตีตูดมันตายไปดีเลยอีดอก
ที่มันเงียบมันไม่ดูแลบ้านแสดงว่ามันอยู่แถวนี้เหรอ
ตีตูดวะ
I sentence you
ไม่มีนี่หว่าเออ
to
ปึ๊บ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 
โอ้หมอรอป้าแป๊บนึงลูก
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เร็วๆหลาน
ปึ๊บพี่บัสไปเลยพี่บัสไปเลย
อ้ายเจ็บแล้ว
จืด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 
พูดอีกทีเดียวผู้น่าจะสิ้นชีพพูดไปเติมเลือดก่อนดีกว่า
ช่วงอยู่แถวนี้อ้าว Dark Slayer แหมเรียกกุบลัด แต่ตัวเองอยู่ข้างหลัง
โมโมขึ้นมาก่อนครับ
ปึ๊บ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  จืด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 
เอาแล้วนะผู้จะปล่อยอันติเข้าไปข้างในแล้วหนึ่งสองสามเอาไป
ไป
ผู้ปล่อยอันติเข้าไปข้างในแล้วไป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 มึงต้องตาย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 เออ
ไอ้แน่ ตีป้อมอยู่ตีป้อมอยู่
เออเสีย